ก็ใช่สิมี300,000ก็ใช่สิแบ่งกูบ้างที่300,000อย่าว่ากันนะขี้เกียจอิจฉาไม่พัฒนาหาพวก คนส่วนมากจะมองที่ความสำเร็จณวันนี้ไม่ได้มองว่าจุดเริ่มต้นก่อนหน้านั้นคืออะไรบางคนมองแม่ทีมเก่งวันนี้โอ้แม่ทีมสุดยอดก็ใช่สิทำไมใช่สิหรือเริ่มคิดลบแล้วนะ
จุดเริ่มต้น บวกความท้อมาหน่อยๆ
ก็ ใช่สิเริ่มท้อมาแล้วก็ใช่สิฉันไม่ได้มีผัวรวยแบบแกนี่ก็ใช่สิก็ใช่สิไม่ได้มีทีมงานดีๆเหมือนแม่ทีมนี่มีแต่คนทำงานเก่งๆนั่นก็ใช่สิใช่สิเอามาใช่สิทำไมล่ะก็แท้จริงจะบอกว่าก็ใช่สิก็ใช่สิเปลี่ยนจากก็ใช่สิเดินเข้าไปหาเขาบอกว่าพี่ทำได้ไงสอนผมหน่อยไม่ง่ายกว่าเหรอเจอว่าแม่ทีมเราคอมมิชชั่น300,000เราเข้ามาก็ใช่สิมี300,000ก็ใช่สิแบ่งกูบ้างที่300,000ใช่สิอ้าวแล้วทำไมไม่สร้างเขา300,000เขามีคนพันคนอ่ะแล้วเรามีเครือข่ายเราพันคนหรือยังอ่ะแท้จริงเราเรื่องพี่มีคอมมิชชั่น300,000อ่ะพี่กรุณาสอนผมหน่อยได้ไหมว่าพี่ทำไงพี่มี300,000พี่ทำไงที่ผมอยากจะมีทีมงานสัก100
ฉันพูดไม่
คนพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหมพี่สอนผมหน่อยมันนี่ง่ายกว่าเหรอก็เลยก็กลับไปข้อที่หนึ่งไงไปหาความรู้และหาความรู้เสร็จพอเขาแนะนำมาก็ทำอ่ะพอคุณบอกมาพอรู้เสร็จเรียบร้อยคุณบอกมาอ่ะโทรศัพท์หาใครก็ได้วันละ10 คนเอาวิธีทำงานก็โทร10 คน10 คน10 คนดิสร้างประสบการณ์ถูกป่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ได้เอง อ่ะคุณแนะนำแล้ว10 คนกูโทร1 คนกูโทร2 คนอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละ2 คนแล้วมันจะได้ประสบการณ์ได้ไง
ดีไม่ดี อาจจะไม่ได้โทรแต่บอกว่าโทรแล้ว
แล้วพอไม่มีประสบการณ์ไล่ตัวที่แฝงมาเมื่อบวก2ข้อแรกคืออะไรคือความมั่นใจมันจะมาได้ไงเมื่อมั่นใจมันไม่มามันก็ไม่กล้าที่จะคิดทำในสิ่งที่ไม่กล้าไม่เคยทำเมื่อไม่กล้ามันก็ไม่กล้าตัดสินใจเมื่อไม่กล้าตัดสินใจมันก็ไม่ยอมรับความจริงแล้วมันก็มาบอกก็ใช่สิ <laughs> กลับมาที่เดิม
สุดท้ายสรุปได้ไหมครับถ้าเกิดอาการคิดแบบนั้นมันจะมีอาการของเขาจะเป็นประมาณไหนครับ
โอ้โหเอาตรงได้ไหมอย่าว่ากันนะ
ครับ
ขี้เกียจอิจฉาไม่พัฒนาหาพวก <laughs> 4 ข้อ
ผมว่าจบแล้วนะครับแค่นี้
จบไหม
คือขี้เกียจเนี่ยคือหมายว่าแทนที่จะเอาเวลาตรงนั้นน่ะ
ก็ ไปหาความรู้
เอาเวลาที่ไปบ่นว่าคนนู้นคนนี้ไปหาความรู้ซะ
ไปหาความรู้ไปหาประสบการณ์ก็ไม่
ขี้เกียจแล้ว
อิจฉาก็เห็นเขามีและอยากมีแบบเขาแต่ไม่แต่ขี้เกียจอิจฉาเขาเห็นเขาดีกว่า
คือ ก็บ่นเอาซะ
เห็นเขาดีกว่าก็เห็นเขาดีกว่าอยากมีเหมือนเขาไหมอยากมีแล้วไม่มีนะไม่เอา <laughs> ไม่เอา
<laughs> ไม่อยากทำ
ไม่อยากทำ
อาจจะเอาคนเก่งๆไปวางให้เลยก็ได้ผมว่าก็ตายเหมือนกันนะ
ตาย อย่า เอาคนเก่งๆไปวางใต้คนที่เกียจตายหมดทั้งลัง ตายยกลังเลยทั้งสาย <laughs> ตายยกลังจริงๆเพราะอะไรเพราะเขาก็ไม่สร้างและขณะเดียวกันเขาก็กดข้างล่างไม่ให้ขึ้นด้วยทำไมก็ไม่ได้ดิแล้วบริษัทจัดอบรมกูไม่ให้เข้า
อ๋อเหรอ
ทำไมอ่ะเดี๋ยวเข้าแล้วมันฉลาดมันเก่งกว่ากู คุณไม่เคยเจอไหมที่อย่างนี้
เอาไม่ มีด้วยครับ
อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะไม่ได้ว่าใครแต่ผมเจอประเภทเอาเยอะแยะบริษัทก็มีบริษัทก็มีหัวหน้าไม่พัฒนาตัวเองขี้เกียจเรียนไม่อยากจะพัฒนาตัวเองขี้ช้าด้วยขณะที่ลูกน้องอยากจะเรียนน่ะแต่หัวหน้าไม่ให้บริษัทจัดก็ไม่ให้หวงไว้เดี๋ยวมีคนทำงาน สรุปทำไมก็มันไปแล้วเดี๋ยวมันรู้มากกูก็โง่กว่ามันดิสุดท้ายก็คือโง่ยกลังไง
เขาเรียกว่าโง่ไม่แบ่งใคร
ไม่แบ่งใครอ่ะ
<laughs> ไอ้คำว่าโง่นี่คือเราไม่ได้บูลลี่นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเข้าใจง่ายดีแค่นั้นแหละ
ถูก ก็อะไร ก็มาคำที่สี่คำที่สามคือไม่พัฒนาไง
ครับ
ผมไม่พัฒนาผมก็ไม่ให้ลูกน้องผมพัฒนาด้วยถูกไหมว่าไม่พัฒนาก็กูโง่แล้วมึงก็ต้องโง่ตามกูไม่หาพวกเหรอ